สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของอาอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้อาก็ได้ยืนอยู่ที่ศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะจะมาบอกโปรโมชั่นนะคะ Ford Ranger XL ตัวเตี้ยนะคะ คันนี้จะเป็นโมเดลเก่าของเรานะคะ มีส่วนลดจัดหนักนะคะ แล้วก็ของแถมจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะอามีโปรโมชั่นดีๆมาบอกนะคะ คันนี้นะคะชุดแต่งเต็มคันแบบนี้พร้อมชุดแต่งเลยนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปรับชมนะคะ ว่ารายละเอียดของแถมและชุดแต่งอากับลูกค้าอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดของแถมและชุดแต่งรอบคันกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากตัวทางด้านหน้านะคะอาก็ได้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าม้ามัดแตงสีเงินให้กับลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ให้ทั้งหมด สาม จุดนะคะ นี้ค่ะ ติดตั้งเป็นตัวอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ สีโครเมียมให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ มาดูในส่วนของไฟนะคะอาได้ทำการเปลี่ยนเป็นชุดไฟหน้ามัดแตงให้กับลูกค้าไปนะคะ มาพร้อม Daily Eye นะคะ ตาไฟจะเป็นตาสีแดงค่ะ วงแหวนจะเป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมนะคะ มาดูในส่วนของแม็กและยางกันบ้างนะคะ แม็กคันนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับยางซิ่งเลยนะคะ ขนาดของยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ลายแม็กลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะ มีลายให้เลือกค่ะ เดิมๆนะคะ Ford Ranger ตัว XL ตัวเตี้ยของเราจะเป็นล้อกระทะนะคะ ที่มาจากโรงงาน อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของแถมนะคะ แต่งเติมให้กับลูกค้าไปค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ จะเป็นฟิล์ม คันนี้นะคะอาติดฟิล์มเป็นฟิล์มของ Lavina Garcia นะคะ บานหน้านะคะจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนทางด้านข้างนะคะจะอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็คู่หลังนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ลูกค้าระบุมาเองนะคะ ว่าเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ก็จัดให้ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมไปอีกนะคะ เป็นคิ้วกันสาดค่ะ สี่ชิ้น มาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ติดตั้งเป็นกระบะ liner นะคะ ให้ไปด้วยค่ะของ Ford แท้นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ทุกคนใช้เงินออกรถศูนย์บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดรอบๆรอบคันของตัวภายนอกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในกันค่ะ นี่ภายในนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย power นะคะ ช่วยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้ามีน้ำหนักเบานะคะ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction บนพวงมาลัย ปุ่มทางด้านซ้ายมือจะควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ปุ่มทางด้านขวามือจะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดค่ะ กุญแจของเรานะคะ เป็นกุญแจแบบธรรมดาแบบนี้หนึ่งดอก แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทแบบพับเก็บได้หนึ่งดอกนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ คันนี้ก็ได้ทำการใส่เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าไปนะคะ เบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีแดงค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ก็จะติดตั้งเป็นเบาะแคปนะคะ ให้กับลูกค้าไปด้วย แล้วก็ใส่เป็นผ้ายางกระดุมเข้ารูปนะคะ ให้ไปด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของตัวภายในรถก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ไอได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ไป คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรวมๆรอบคันภายนอกกันต่อค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันของคันนี้ไปแล้วนะคะ บอกให้เลยนะคะว่าคุ้มมากๆนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ใครผ่านไฟแนนซ์ก่อนได้รถก่อนนะคะ เพราะว่ารถของเรามีจำนวนจำกัดจริง ๆ ค่ะ อ่าฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทค่ะ ด่วนนะคะ สนใจยังไงก็รีบโทรมาหาอาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ ถ้าไม่สะดวกที่จะโทรเหมือนเดิมเลย สามารถที่จะแอดไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งด้านซ้าย ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอานะคะ แอดมาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลยอาจัดหนักจัดเต็มนะคะ วันนี้อาขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าโดนใจไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ